สปาเกตตี้ผัดซอสพิซซ่าไปทำกันเลยค่ะ นี่คือส่วนผสมทั้งหมด เดี๋ยวเราไปทวนกันอีกครั้งหนึ่งตอนที่เริ่มทำเลย ใส่น้ำเปล่าตั้งให้เดือดค่ะ เติมน้ำมันทานตะวันลงไปเล็กน้อย หรือใครจะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้นะคะ ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไป เราจะเช็คเส้นว่าชอบสุกประมาณไหน ซาร่าจะขอแบบสุกกำลังดี เพราะว่าเวลาเราผัดเส้นเขาจะไม่เละค่ะ มาได้ที่แล้วก็ตักใส่ตะแกรงให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นก็คลุกน้ำมันอีกเล็กน้อยเพื่อให้เส้นเขาไม่ติดกัน พักไว้นะคะ เราก็มาใช้เนยสด ผัดกับหอมใหญ่ที่เราหั่นเต๋าไว้ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆให้ส่งกลิ่นหอม ผัดจนหอมใหญ่เขาสุก เขาจะมีลักษณะใสๆ ซาร่าใส่ใบกระวานลงไป พริกไทยดำค่ะ ผัดสักครู่หนึ่ง เราก็จะใส่กระเทียมกับพริกขี้หนูแห้ง เพื่อเพิ่มความหอม ถ้าใครไม่ชอบพริกขี้หนูแห้งก็สามารถใช้พริกแห้งได้ค่ะ พริกแห้งก็คือพริกชี้ฟ้าแดงนั่นเอง ตามด้วยไส้กรอกหั่นแว่น หรือใครจะหั่นแบบไหนก็ได้ เกลือป่นเล็กน้อย จากนั้นนำเส้นที่เราพักไว้ ลงมาผัดให้เข้ากัน ซาร่าใส่กะหล่ำปลีซอย ตามด้วยซอสพิซซ่าค่ะ เป็นซอสพิซซ่าสำเร็จรูป แบรนด์คนอนะคะ จากนั้นก็จะเติมน้ำต้มเส้นค่ะ เราจะไม่ทิ้งน้ำต้มเส้น ผัดให้เข้ากัน ซาร่าขอเพิ่มกะหล่ำปีอีกเล็กน้อย เพื่อให้เขากรุบกรอบ ผัดด้วยความเบามือนะคะ เมนูนี้ทำง่ายค่ะ เพราะว่าซอสพิซซ่าเขาอร่อยอยู่แล้ว ชิมรสตามชอบเลย เป็นอันได้ที่ค่ะ จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ง่ายๆ เมนูนี้ถ้าใครชอบชีสนะ ก็สามารถเอาชีสแผ่นมาโรยๆด้านบนได้ ซาร่าจะทานคู่กับสลัด ใช้กะหล่ำปีซอยและแครอท เติมมายองเนสที่เราชอบ โรยงาเล็กน้อยเพื่อความสวยงามค่ะ